เฮ้ย เบาๆหน่อยเฮ้ยคนกำลังอ่านหนังสืออยู่
อ๋ออ๋ออ๋อเออขอโทษครับพอดีซ้อมออดิชั่นอยู่ครับ
อะไรวะ เฮ้ยบอกเบาๆไงวะ
เออขอโทษครับผม ไม่ได้ตั้งใจเสียงดังครับ อยู่ไหมครับ พอดีเอาน้ำมาให้ครับ
ใครอ่ะ เอามาให้ทำไม
อ่ะสวัสดีครับเอ่อ ผมอยู่ข้างห้องอะครับพอดี อยากจะมาขอโทษเรื่องเมื่อคืนที่เล่นกีตาร์เสียงดังไปหน่อยก็เลย ซื้อน้ำมาให้ครับ สภาพดูแย่มากเลยนะครับเนี่ย ได้ได้นอนบ้างไหมครับ
ตอนแรกก็กะจะนอนอยู่หรอก แต่มีคนแหกปากร้องเพลงเสียงดังเลยไม่ได้นอนเนี่ย
เอ้ย เพียเพียจริงหรือเปล่าครับ
จริงสิเลยยังไม่ได้นอนเลย
เออผมดูแล้วก็ ยัง แข็ง แข็งแรงดีอยู่นะครับ
เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย เสียงดังอีกแล้ว เงียบหน่อยเว้ยคนกำลังอ่านหนังสือ จะเล่นอะไรนักหนาวะ เล่นก็ห่วยร้องเพลงก็เพี้ยน ไม่ต้องไปออดิชั่นหรอกกูว่า ไปมึงก็ตกรอบแรกอ่ะ
เออ เราอยากจะมาขอโทษอะที่เล่นกีตาร์เสียงดังอะ ขอเข้าไปคุยด้วยหน่อยได้ไหม
เข้าไป
ขอเข้าไปนั่งคุยด้วยหน่อยได้ไหมอะ
เออเออได้เข้ามาดิ นั่งก่อน
คือ เรามีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องอะ แต่พอดีว่า ครอบครัวไม่สนับสนุน เราก็เลย ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียวอะ ก็ที่เห็นซ้อมเสียงดังบ่อยๆอะ เพราะว่าเราออดิชั่น กะจะไปเป็นนักร้องร้านเล็กๆสักร้านหนึ่ง เผื่อจะดังขึ้นมาอะไรเงี้ย เราจะได้มี ตังค์เลี้ยงพ่อแม่แล้วก็ จะได้ส่งตัวเองเรียนด้วย เออคือ พอจะมีอะไรที่เรา ช่วยนายได้บ้างไหมอะ เราอยากจะขอโทษอะ
งั้น เราขอดูจุดไหนได้ปะ
ฮะ ดู จูเราเนี่ยนะ
เออ ขอดูหน่อยนะ พอดี เราจะมีสอบเรื่องระบบสืบพันธุ์ แล้วแบบอยากเห็นของคนอื่นแบบใกล้ๆอย่างเงี้ย ว่ามันเป็นยังไงแล้ว ถ้าเราสอบผ่านนะ เราจะยอมให้ นายเล่นดนตรีเสียงดังเลยเท่าไหร่ก็ได้เราจะไม่ด่า โอเคปะ
เออ ก็ได้ แต่ ดูเฉยๆนะ นายอย่าทำอะไรนะ
เออ ไม่ทำอะไรหรอก แค่ ขอดู แล้วก็ จับ
เออเออเอองั้นก็ได้ เดี๋ยว งั้นเราขอไป ล้างแป๊บนึงนะ
เออ รีบไปล้าง
โอเคเดี๋ยวกลับมา
โอเค เฮ้ย อยู่นิ่งดิ
โอ้ยก็มึงเล่นมันเยอะขนาดนี้อ่ะ
เออกูก็ต้องดูดีเทลสิวะ ถ้าวาดเหมือน ก็ได้คะแนนดีนะเว้ย
โอ้ย กูไม่ไหวละ มึงอย่าจับมันเยอะดิ ไหนมึงบอกว่า จะเล่นไม่เยอะไง บอกว่าอย่าลูดไง
เฮ้ย จับนิดจับหน่อยเองอะไรวะ แค่นี้จะเสร็จแล้วเหรอ
เออดิจะเสร็จละ
อุ้ยเฮีย เปื้อนหมดเลยเนี่ย อะไรวะ มึงปล่อยมาทำไมเนี่ย
กูไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยก็มึงไปเล่นมันเยอะขนาดนั้นน่ะใครมันจะไปทนไหววะ
งั้น แข่งใหม่เลย กูจะได้ ดูใหม่
เฮ้ย พอก่อนกูขอพักหน่อยดิ กูเพิ่งปั้นให้มึงไปเมื่อกี้เอง ใครมันจะไปทำได้วะ
เออไม่เป็นไรไม่ปั้นก็ไม่เป็นไร แต่พรุ่งนี้ ต้องส่งงานแล้วไม่มีงานส่งไม่เป็นไร
เออเออเออ เดี๋ยวกูให้มันแข็งอีกรอบก็ได้ จะได้ช่วยมึงอะ โอเคปะ โอเคยัง
เออ
เอ้า
เอ้า มามานั่งก่อนดิ
สอบเป็นไงบ้างอะ
อืม ผ่านแล้วอะดิ ใบงานที่ส่งอาจารย์ไปอ่ะ ก็ได้คะแนนเยอะนะ
แหมแหมแหม ก็แบบมันดีอะดิ สงสัยเนี่ย อาจารย์เขาน่าจะให้คะแนนสเก็ตรูปภาพเนี่ย จากความใหญ่มั้ง
เฮ้ย มึงอย่าหลงตัวเองดิวะ ของกูอ่ะ ใหญ่กว่าของมึงอีก เอิมแล้ว ออดิชั่นมึงอ่ะเป็นยังไงบ้างวะ
กูไม่อยากพูดถึงแม่งเลย กูออดิชั่นไม่ผ่านอะดิ เจ้าของร้านแกบอกว่า กูซ้อมน้อยเกินไปอะ
เฮ้ย เป็นเพราะกูหรือเปล่าวะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้เป็นพวกมึง กูอะกากเองอะ
เออ ถ้างั้นมึงมาเล่นกีตาร์ห้องกูวะ
เฮ้ย มันไม่โกนเวลางานหนังสือเหรอวะ
เฮ้ยมึงก็เล่นเพลงจังหวะช้าๆดิวะ กูอะ อ่านหนังสือสอบเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ว่าง
ก็ได้ก็ได้ แต่รอบนี้ มึงเนี่ยอย่าให้กูอะ โชว์จูให้มึงดูอีกนะ ไม่เอาแล้ว
เออกูไม่ให้มึงโชว์หรอก แต่กูอะ จะโชว์ของกูให้มึงดูแทน ดูป่ะดูป่ะดูป่ะ
กูดูได้จริงเหรอ
เออ ถือว่า แลกกันดูไง แฟร์ๆเดี๋ยวกูให้มากกว่าดูเลย
งั้นก็ โอเค ขึ้นห้องเลยปะ
เออไปดิ
ไป
ไป ไปไปไป โอ้ย ดูจริงนะเว้ย
ได้
เออ
ขอบคุณที่รับชมคอนเทนต์ของพวกเรานะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้นะครับผมก็ช่วยส่ง Super Thanks หรือกดสมัครสมาชิกระดับรายเดือนระดับ Economy Class Business Class ให้พวกเราด้วยนะครับหรือถ้าใครที่เป็นสายเปย์นะอยากเปย์ผมโดยตรงก็ฝากสมัครสมาชิกรายเดือนระดับ First Class ให้ด้วยนะครับผมรอการสนับสนุนจากทุกคนอยู่นะครับ Thank you for watching our original content. Please press like, share, subscribe to our channel. And if you want to support us, please donate us or join our YouTube channel membership. Thank you so much. Goodbye. I love you.